เอาอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้นี่คือเก่าพี่น้อง จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี พี่น้อง อืมกะเรื่องไอ้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยใส่ปุ๋ยใส่สูตรไหนดีอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดวะ กะคือ ไอ้ปุ๋ยใส่นาข้าวนี่ผมกะเฮ็ดไปหลายคลิปพี่น้องทำไปหลายคลิปแล้วแหละเออเหมือนปีที่แล้วก็พูดไปแล้วแหละเออบอกไปแล้วแหละ เออว่า มันมันมันไม่มีสูตรตายตัวพี่น้องเออมันบ่มีสูตรตายตัวเออผมสิ ผมสิย้ำผมสิบอกกับไอ้ เอฟ ซี มือใหม่เสมอนะว่า ใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมสิคือผมจะให้ใส่ทั้งสามตัวพี่น้องเออผมจะบอกแบบนี้เสมอเออบอก ให้ใส่ทั้งสามตัวทั้ง เอ็น พี เค เลย เออผมจะไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ทั้ง ไม่ไม่ให้ใส่ไอ้เฉพาะตัวเดียวเอออย่างเช่นสี่หกศูนย์ศูนย์อะไรแบบเนี้ย เออเพราะว่าแหล่งผมคือว่าอย่างซี่ กาเอาจั่งซี้พี่น้อง เอาจั่งซี้ละกัน เปรียบต้นข้าวเออก็เปรียบเสมือนคนเฮานี่แหละพี่น้องเออเปรียบเสมือนตัวเรานี่แหละ เออตั้งแต่เล็กจนโตเออตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่แหละ เออคืออาหารการกินนี่ เออมันก็ต้องครบทั้งห้าหมู่แม่นบ่ล่ะเออตั้งแต่เล็กจนโตน่ะ เออข้าวก็คือกันพี่น้อง ข้าวก็เหมือนกัน อืมข้าวนี่สารอาหารก็มีสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดธาตุนี่ เออธาตุเสริมธาตุหลักธาตุรอง เออธาตุรองก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกแม่นบ่ล่ะเออให้มันหากินเองแถวดินเออแต่ว่าธาตุธาตุหลักนี่สามตัวนี่ เอ็น พี เค เออไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่เฮาเฮาเฮาต้องใส่ให้มันพี่น้อง อ่าแม่นบ่ไม่ว่าแต่อะไรก็คือกันกับคนเฮาแหละ คนเราเนี่ย ธาตุหลักก็ อะไรล่ะ ข้าว อืมอาหารน้ำ อ่าแม่นบ่เห็นบ่มันก็มีสามอย่างถามว่าคนเราน่ะกินข้าวเออกินอาหาร เออกินน้ำก็อยู่ได้แล้วเออก็อยู่ได้แล้วเออแต่ถามว่าเราจะกินเอ็มร้อยกาแฟ เออน้ำอัดลมเออหรือว่า ขนมขบเคี้ยว เออของวงของหวานอิหยังนี่เฮาเฮาก็เฮาก็กินเออเฮาเราก็กินเออแต่ถามว่ามันมัน มันจำเป็นต้องกินเยอะไหมเออมันก็บ่หลายแม่นบ่ล่ะแต่คือเพื่อที่จะให้มันครบ เอ่อทั้งห้าหมู่น่ะเออน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยคือมันต้องครบพี่น้อง ข้าวก็เหมือนกันพี่น้องข้าวก็ต้องใส่ให้ครบ เอ็น พี เค อ่าเห็นบ่ส่วนจะมากจะน้อยนี่ ผมอยากให้พี่น้องพิจารณาแบบนี้ คือจั่งข้าวเนี่ย แรกเริ่มจนถึงตั้งแต่ปลูกเนี่ยจนถึงไอ้ สี่สิบห้าวันหรือว่าจักมื้อก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคือข้าวนาปีเราจะเราจะไปนับวันไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าข้าวนาปีนี่ตั้งแต่หว่าน จนถึงเดือน สิงหา อ่าอันนี้พูดถึงข้าวเหนียวกขหกกับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาตั้งแต่หว่านจนถึงเดือนสิงหาเนี่ย ข้าวเนี่ย มันยังยังไม่ได้ยังไม่ได้สร้างเมล็ด ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้สร้าง เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ ช่วงเนี้ย ช่วงนี้เราควรจะบำรุงอะไรเฮาพิจารณาพี่น้อง แต่หลังจากสิงหาไปแล้ว สิงหากันยาเนี่ย ช่วงไอ้ปลายสิงหาต้นกันยาหรือว่ากลางกันยาเนี่ย ช่วงเนี้ย ข้าวมันกำลังเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม มันกำลังเจริญพันธุ์ มันกำลังสะสมแป้งในช่วงนี้ เฮาควรสิใส่สูตรไหน ตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายเพิ่มไหม คือจั่งคนเฮาก็เด็กน้อยเนี่ยเฮาก็กิน อะไรกินนมกินซีรีแลคแม่นบ่ล่ะใหญ่มาเนี่ย <coughs> โตมาเนี่ย เราก็กินข้าว กินข้าวกิน ส้มตำซอยจุอิหยังก็แล้วแต่น่ะเห็นบ่พอแก่ตัวไปเนี่ยเราจะไปกินอาหารจัดจ้านเหมือนเดิมก็ไม่ได้แม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นน่ะข้าวก็คือกันเวลาเราจะใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค เนี่ยเลขข้างกระสอบเนี่ยเฮาพิจารณาเบิ่ง ตอนแรกเราควรจะใส่ตัวไหนใส่ N ใส่ N ไนโตรเจน สูงสูงไหม อ่าตัวกลางไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ย เออมันเกี่ยวกับการไอ้ เร่งดอกเร่งรากอะไรพวกเนี้ย เราควรจะเพิ่มไหม อ่าหรือว่าตัวท้ายเนี่ย อ่า มันสร้างแป้งเนี่ยอ่าเราเราอยากได้ให้มันสร้างเมล็ดหรือยังล่ะเออพิจารณาแบบนี้พี่น้องเออพิจารณาแบบนี้ เอ็น พี เค เออพิจารณาจุดนี้ว่า ก็คือว่าล่ะคือก็มี ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ถามว่าใส่สูตรไหน <laughs> บอกว่าไม่รู้อะใส่สูตรกระต่ายเออใส่สูตรนกปากหาง <laughs> คือเลขกระสอบนะบางคนก็ยังบ่ทันได้ฮู้เด้พี่น้องเออบางคนยังไม่รู้เลยนะว่า ไอ้เลขไอ้สามตัวน่ะ เอ็น พี เค น่ะมันหมายความว่าหยัง เออเพราะฉะนั้นนี่การจะใส่ปุ๋ยนี่พี่น้องการจะใส่ปุ๋ยนี่ การจะใส่ปุ๋ยข้าวว่าจะใส่สูตรไหนดีเนี่ย เราต้องรู้เลขมันก่อน เอ็น พี เค สามตัวเนี่ย N เนี่ยมันหมายถึงอะไรมันบำรุงอะไร เออ P เนี่ยฟอสฟอรัสตัวกลางเนี่ยมันหมายถึงอะไร เออเลขเนี่ยมันหมายถึงอะไร เออมันบำรุงอะไร มันช่วยอะไร เออส่วนตัว K ตัวท้ายเนี่ย ไอโพแทสเซียมเนี่ย เออมันบำรุงอะไรของต้นข้าว มันสร้างระบบอะไรของต้นข้าว เราต้องรู้จุดนี้พี่น้อง เออเราต้องรู้จุดนี้ เออไม่ใช่ว่าเขาบอกสูตรนั้นสูตรนี้มาดีนะ ก็แห่ใส่ตามเขามันไม่ใช่พี่น้องมันบ่แม่นเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี ถามมาบอกว่าจะใส่สูตรไหนดีนี่ มันต้องเบิ่งที่ต้นข้าวพี่น้องเออเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู เนี่ย เหมือนแบบเนี้ย อันนี้ข้าวเหลืองไหมพี่น้อง อันนู้นข้าวเขียวไหม เนี่ยเห็นไหม ข้าวเหลืองกับข้าวเขียวเนี่ย เวลาใส่นี่ มันต้องใส่ต่างกันเด้พี่น้อง เออข้าวแบบนั้นเขียวอยู่แล้วเนี่ย ตัวหน้าเนี่ยตัว N เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะก็ได้เออเห็นบ่เออส่วนข้าวใครที่มันเหลืองแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย เออตัวหน้าเนี่ยตัว N เนี่ยเฮาก็ใส่หลายแน่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องมันไม่ตายตัวเด้เออมันไม่ตายตัวเลยในการใส่ปุ๋ยข้าวนี่เออเพราะฉะนั้นนี่ เฮาสิไปเฉพาะเจาะจงว่าเฮ้ยใส่ปุ๋ยข้าวต้องใส่สูตรนั้นสูตรนี้อืมมันมันมันไม่แน่นอนพี่น้องมันบ่แน่นอนเออเอาเป็นว่าเราเฮาต้องเข้าใจเราต้องเรียนรู้ก่อนว่า ตัวเลขข้างกระสอบเนี่ย เอ็น พี เค เนี่ย มันบำรุงอะไร เออคือจัง N เนี่ยบำรุงใบบำรุงต้นเนี่ยเออเราควรจะใส่เยอะไหมล่ะรอบแรกแม่นบ่อ่าส่วนตัวกลางเนี่ย เออไอฟอสฟอรัสเนี่ยเกี่ยวกับการติดติดดอกออกผลเออหรือว่าเร่งรากอะไรพวกนี้นะ เออเฮาเฮาจำเป็นต้องใส่หลายบ่ทีแรกเออเฮาพิจารณาจุดนี้ เออส่วนตัว K บัดนี้ตัว K ตัวโพแทสเซียมเนี่ย เออช่วงเนี้ยช่วงข้าวที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ย เออมันมันยังไม่ได้ออกดอกออกผลยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมที่จะไปสืบพันธุ์เนี่ย เราจำเป็นต้องใส่ตัว K เยอะไหม เออให้มองจุดนี้พี่น้องมองจุดนี้เออถามว่ามันใส่สูตรนั้นผิดสูตรนี้ถูกสูตรนั้นไม่ถูกสูตรนี้ไม่ถูก มันมันมันไม่มีผิดมันไม่มีถูกหรอกพี่น้องเออมันใส่ได้เบิดทุกสูตรนั่นแหละเออใส่ได้เบิดทุกสูตรเออแต่เราเราต้องพิจารณาพี่น้องดู ดูดูเขาเรียกว่าดู หน้าที่ของปุ๋ยเนี่ยเบิ่งหน้าที่ของปุ๋ยเนี่ย เอ็น พี เค นี่ มันทำหน้าที่อะไร เออมันทำหน้าที่อะไรเออคือจังเหมือนข้าวที่เรากินเนี่ยเออข้าวน้ำอาหารเนี่ยเออมันทำหน้าที่อะไรโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมันมาจากไหนเออมันสร้างกล้ามเนื้ออะไรเออพวกนี้พวกแคลเซียมอะไรพวกเนี้ยเห็นบอกคนเฮาก็กินกัน ต้องดูจุดนี้เหมือนกันบอกว่ากินเหล้ามันสร้างอะไรแอลกอฮอล์นี่มันสร้างอะไรให้ร่างกายเห็นบอกเฮาเราก็รู้ไงข้าวก็คือการเวลาจะใส่อะไรจะโยนอะไรให้มันให้ข้าวเนี่ยในนาเราเนี่ย เราต้องเราต้องรู้ก่อนว่ามัน ใส่ไปแล้วเนี่ยมันมันจะได้อะไร ใส่ไปแล้วมันจะบำรุงอะไรเออกับวิชาการเขาก็บอกว่าสุก ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรเออถูกสูตร ถูกปริมาณอ่าถูกปริมาณกับถูก ถูกปริมาณก็คือถูกตามความต้องการของมันอ่ะถูกสูตรถูกปริมาณเออถูกวิธีการอ่าถูกวิธีการกับแบบไหนล่ะ ถูกวิธีการก็คือถูก เขาเรียกว่าอะไร ก่อนใส่ปุ๋ยก็นาก็จะต้องมีน้ำอ่า ปิดกั้นคันนาให้เรียบร้อยทำความสะอาดวัชพืชให้เรียบร้อยอ่ามันว่าถูกวิธีการเออ แล้วก็ <coughs> สุดท้ายก็คือ ถูกช่วงเวลา ช่วงเวลาก็ช่วงไหน อ่าก็ช่วงเวลาที่ข้าวต้องการน่ะ อ่าแม่นบ่คือจั่งปุ๋ยรับรวงเนี่ย เฮาสิไปใส่ช่วงนี้มันแม่นปุ๋ยรับรวงบ่ล่ะมันก็ไม่ใช่ ถึงยังบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงก็ต้องใส่นู่นปลายปลายสิงหาต้นกันยากลางกันยาพู้นช่วงนั้นน่ะใส่เขาเรียกว่าถึงจะ ใส่ไอ้ไอ้บำรุงท้องมันเออแม่นบ่ล่ะเออช่วงเนี้ย เออบอกว่าใส่ปุ๋ยก็ ก็ต้องใส่หลังจากที่หว่านข้าวไปแล้วเออยี่สิบห้าถึงสามสิบวันเป็นต้นไปเออเพราะว่าถ้าใส่ก่อนหน้าเนี้ยเออ ข้าวมันเพิ่งจะงอกได้อาทิตย์สองอาทิตย์แบบนี้เฮาหว่านปุ๋ยไปเนี่ย ข้าวมันก็ยังกินปุ๋ยไม่ได้พี่น้องเออแม่นบ่เพราะว่ามัน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบวันเนี่ยข้าวเนี่ยมันจะกิน มันจะกินสารอาหารจากเมล็ดให้หมดก่อนเออหลังจากนั้นยี่สิบวันยี่สิบห้าถึงสามสิบวันเป็นต้นไปเนี่ย ข้าวมันจะเริ่มแตกรากเพราะฉะนั้นคือเราก็ใส่ในช่วงนี้ไงอ่าแม่นบ่เพราะฉะนั้นใส่ให้ ใส่ถูกช่วงเวลาอ่า ถูกช่วงเวลาถูกปริมาณถูกวิธีการ อ่าแล้วก็ถูกอะไรถูกวิธีเห็นบ่ อ่า ถูกเออก็มีสี่ถูกอะไรเออพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องพิจารณาดูเอาแต่หลักๆแล้วเนี่ย เราต้องรู้หน้าที่ของปุ๋ยก่อน เอ็น พี เค เออมันควรจะมากหรือจะน้อยนี่พิจารณาดูข้าวเออข้าวเขียวมาก ข้าวเขียวน้อย เออข้าวเขียวมากเราก็ใส่ ใส่ N ใส่ตัว N น่ะน้อยหน่อยเออส่วนข้าวเขียวน้อยแบบเนี้ยเราก็เพิ่ม N สักหน่อยนึงแม่นบ่ล่ะอ่า ก็พิจารณาเบิ่งพี่น้องมันบ่มีผิดบ่มีถูกมันใส่ได้หมด อืมแต่ต้องอย่างน้อยก็คือต้องใส่ให้ครบทั้ง เอ็น พี เค พี่น้องอย่าใส่แต่ตัวเดียวอืมเปรียบเสมือนคนเราอ่ะจะให้กินแต่ข้าวอย่างเดียวนะ <laughs> ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าสารอาหารที่ได้รับน่ะ มันมันก็ไม่ครบข้าวก็เหมือนกันถ้าจะให้ใส่แต่ ไนโตรเจนตัวเดียวตัว N ตัวเดียวเนี่ยสี่หกศูนย์ศูนย์ตัวเดียวเนี่ยถามว่ามันได้ไหมมันได้พี่น้องแต่สารอาหารมันไม่ครบไงเออก็ไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเออเล่าสู่กันฟังพี่น้องไม่ต้องเชื่อผมเออไม่ต้องเชื่อผมครับผมนี่พูดให้ไปพิจารณาไตร่ตรองวิเคราะห์แยกแยะพี่น้องความเป็นไปได้เออไม่ต้องเชื่อนะเพราะว่าก็มี <laughs> กับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ยเฮ็ดนาบ่เป็นเอออธิบายไปมั่วๆก็ก็แล้วแต่จะคิดพี่น้องผมก็ไม่ได้พูดให้เชื่อหรอกเออแต่พูดให้พี่น้องนี่ได้ เขาเรียกว่าไงได้ไปคิดแยกแยะตามพิจารณาตามพี่น้องเออทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องต้องพิจารณาพี่น้องไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไรมาเราก็เชื่อตามหมดมันบ่แม่นพี่น้องเออพิจารณาดูความเป็นจริงเป็นหลัก โอเคเนาะเข้าใจตรงกัน สวัสดีครับผม